และถ้าหากท่านใดนะครับที่สนใจเกี่ยวกับการฝากซื้อของรับฝากสิ่งของทาง eBay ส่งกลับไทย พร้อมเคลียร์ภาษีนะครับ ติดต่อได้ที่เพจ Up to Go ได้เลยนะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับผม แล้วถ้าหากท่านใดที่สนใจเกี่ยวกับการลงเล่นเบรกการ์ดนะครับหรือเปิด Personal นะครับไม่ว่าจะเป็นการ์ดฟุตบอลบาสและ Cardgame อื่นๆนะครับไปลงเล่นได้ในเพจ SG Sport Trading Card นะครับ รับรองว่าสนุกและลุ้นมันแน่นอนครับเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะครับผม สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel OK Open Card นะครับ วันนี้เป็น EP ที่ 3 แล้วนะครับ วันนี้เราจะมาเปิดกล่อง Topps Chrome UCL Blaster กันนะครับ ปี 2020-2021 นะครับ ก่อนอื่นผมจะมาแนะนำเกี่ยวกับเรื่องกล่องนะครับของเมอร์ลินก่อนนะครับ ที่หลายๆคนเข้าใจผิดกันนะครับผม คือตอนนี้นะครับ Topps Chrome นะครับได้ออกมาเป็นรุ่นใหม่ 1 รุ่นนะครับ ก็คือ Topps Chrome Merlin นี่นะครับคือกล่องสีแดงที่เราเปิดเมื่อคลิปที่แล้วนะครับ สองกล่องนี้รูปร่างหน้าตาคล้ายกันนะครับ ชื่อก็คล้ายๆกันนะครับ แต่นี่คือ Topps Chrome นี่ Topps Chrome Merlin นะครับ คือมันจะมีข้อแตกต่างนะครับ สำหรับกล่องสีแดงนี่คือ Topps Chrome Merlin นะครับ จะ ออกได้ทั้งยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับ และยูโรปาลีกนะครับ ส่วน Topps Chrome นะครับ ซึ่งเป็นรุ่นพี่นะครับ จะออกได้เฉพาะยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับ สำหรับท่านใดนะครับ มีทีมไหนที่เชียร์ที่กำลังลงเบรกการ์ดนะครับ ลองไปดูกันดีๆนะครับ ว่าทีมที่เราเชียร์อยู่ในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกหรือยูโรปาลีกนะครับ เราพูดกันไปนานนะครับ เดี๋ยวคลิปจะยาวนะครับ เรามาเปิดกันเลยดีกว่านะครับ สำหรับ Topps Chrome กล่องนี้นะครับ ราคาตลาดจะอยู่ที่ 3,600 ถึง 4,000 บาทนะครับ มีอะไรให้ลุ้นบ้าง ก็มีการ์ด RC นะครับ เช่นจุ๊กมูโกโก้คามาเบงกานะครับ แล้วก็ลั่นต่ำ แล้วก็ลายเซ็นนะครับ แต่ไม่การันตีนะครับ โดยทั้งหมดในกล่องนี้จะมีทั้งหมด 8 ซองนะครับ จะเป็นซอง Exclusive 1 ซองนะครับ เห็นไหมครับ จะเป็น X Factor Pink นะครับ Parallel นะครับ เรามาเปิดกันเลยครับ ลุ้นลายเซ็นลุ้นการ์ดลั่นต่ำได้เหมือนเดิมนะครับ แต่ไม่การันตีนะครับ เรามาเปิดกันเลยครับ ครับ 1กล่อง จะมีทั้งหมด 8 ซองนะครับ เป็นการ์ด Exclusive 1 ซอง นี่ครับ นี่การ์ด Exclusive นะครับ 2 3 4 5 6 7 8 ซองนะครับ เราจะวางกล่องไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มแพ็คแรกกันได้เลยนะครับ มาครับ วันนี้เราจะฮิตกันหรือเปล่า ดูครับซองแรกจะมีอะไรนะครับ มาแล้วครับ RC โดกู ใบนี้มีอะไรไหมครับ น่าจะเป็น insert นะครับ เจเรมี่โดกู โอ้โห เล็กมากเลยครับ เวนิซิอุสจูเนียร์ เห็นกันไหมครับ ใบต่อไปกับหัวครับ จะเป็น ลาซิน่าตาโอเล่นะครับผม ใบสุดท้ายนะครับ insert Future Star นะครับ Future Star Future Star เป็น RC ไหม โอ้โซบอตไลน์นะครับโซบอตไลน์สวยเลยครับ สวย เห็นไหมครับ การ์ด insert ของรุ่น Topps Chrome นะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ แต่ถ้า insert ของรุ่นเมอร์ลินนะครับ เห็นไหมครับ จะต่างกันนะครับ สวยคนละแบบนะครับ สำหรับผมนะครับ ชอบ insert ของ Topps Chrome นะครับ สองต่อไปเลย สองต่อไปนะครับ ซองที่2ของบาเยิร์นมิวนิกนะครับ อัลฟอนโซเดวีครับ ตอนต่อไปกับหัวดูก่อนครับ ข้างหลังมีอะไร ข้างหลัง insert เหมือนกันนะครับ ดูนี่ครับ วันนี้ลายเซ็นจะออกใน channel เราหรือเปล่านะในช่องเราหรือเปล่า ใบที่2จะเป็นไม่ RC ครับ แต่เป็นเชลซีนะครับ ซีเย็กครับ ใบที่3จะเป็น RC ไหม ไม่ RC เหมือนกันนะครับ เจดอนซานโชนะครับ แต่อันนี้อยู่ในชุดของดอทมูนะครับ ใบสุดท้ายนะครับ insert เหมือนกันนะครับ จะเป็นโอ้โหอเล็กซานเดอร์อาร์โนนะครับ จะเป็นเห็นไหมครับ insert โจก้าบอดิโต ที่ผมบอกชอบการ์ดของ insert ของ Topps Chrome นะครับ เห็นไหมครับ สวยมากเลยนะครับ วางไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวใส่ sleeve ก่อนนะครับ เดี๋ยวใส่ sleeve ให้ซับบอลไลน์นะครับ กับอโนก่อนนะครับผม สวยครับ สวยจริงๆครับ ซับบอลไลน์ ผมชอบจริงๆครับ insert รุ่นนี้ แต่ถ้าใจชอบอีกก็คือรันตับนะครับ กับลายเซ็น ซองต่อไปเลยนะครับ ซองต่อไปเลย ซองที่3นะครับ ซองที่3ซองที่3ลายเซ็นนะครับ รันต่ำมาไหม เป็น ลิเวอร์พูลอีกแล้วครับ ลิเวอร์พูลอีกแล้ว เฟอร์มิโนครับ เฟอร์มิโน ใบสุดท้ายนะครับ เป็น refractor นะครับ ใบที่2นะครับ ใบที่2จะเป็น เอมโบมิเล่นะครับ ของลาซิโอนะครับ เอมโบมิเล่ของลาซิโอ ใบสุดท้ายไม่ RC เหมือนกันครับ เควินเดอะบอย เรามาดูครับ refractor ของเรา ไม่ RC เหมือนกันนะครับ เป็นซับบอตไลน์นะครับ ซับบอตไลน์มาอีกตัวหนึ่งนะครับ ซับบอตไลน์มาอีกตัวหนึ่ง นะครับ ซับบอตไลน์มาอีกตัวหนึ่ง สวยจริงๆครับ แยกนะครับ ซองต่อไปครับ ซองที่4ซองที่4เรามาลุ้นนะครับ รันต่ำๆลายเส้น RC ตัวดังๆครับ ไปแรก เดบาร่าครับ เดบาร่า ยูเวนตุส ใบสุดท้ายเป็น insert เหมือนกันนะครับ ใบที่2จะเป็น RC ครับ เบเกอร์ครับ เบเกอร์ ของปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับ ใบที่3เอากลับหัวครับ ใบที่3จะเป็น RC ครับ เปดี้มาครับ เปดี้มาแล้ว นี่ครับที่เขาตามหาครับ และใบสุดท้าย เป็น insert สีเหลืองครับ คริสเตียโนโรนัลโดครับ คริสเตียโนโรนัลโดครับ มาพร้อมกับเปดี้เลย แต่เขาใส่ sleeve นะครับ ตอนนี้กลับบ้านแมนยูแล้วนะครับ เปดี้ครับ เปดี้ ขอใบสีสีเปดี้สักนิดนึง ซองต่อไปครับ จะมาเป็น ของบาเยิร์นมิวนิกนะครับ ลีรอยซาเน่ อันนี้ไปสุดท้ายเป็นนี่รันมาแล้วครับรันมาแล้วรันมาเหมือนเดิมครับเราจะขอเปิดที่หลังนะครับรันมา สับอะไรลงมาก่อนครับโรนัลโดขึ้นไป ซองต่อไปนะครับ ขอลายเซ็นได้ไหม จะเป็น มาแล้วของแอตเลติโกมาดริดนะครับ ซาวิดนะครับซาวิด ใบสุดท้ายอันนี้เป็น refractor นะครับ ใบที่2แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ เมสันกรีนวูดนะครับ ใบต่อไปเป็น RC ของไอแจ็คนะครับแองโทนีครับ ใบสุดท้ายจะเป็น RC ไหม RC ครับ ของทีม กาลาตาสลายนะครับ ชื่อ แอนโทนิโอครับแอนโทนิโอ สวยนะครับสวยสวยทุกใบเลยครับ ซองรองสุดท้ายนะครับซองรองสุดท้ายนะครับ จะมีรันต่ำมาอีกไหมครับจะมีรันต่ำมาอีกไหม ซองรองสุดท้ายนะครับ ขอลายเซ็นครับขอลายเซ็น ยูเวนตุสนะครับ ยูเวนตุส ปอเตโนวาครับ อ๋ออันนี้เบสล้วนนะครับ ใบต่อไปครับ เบสล้วนนะครับอันนี้ ใบต่อไปไม่ RC ของไลซิกนะครับของไลซิก ใบต่อไปกับหัวครับ ใบต่อไปจะเป็น RC ครับ โนอาแลง ใบสุดท้าย RC เหมือนกันครับ แขนแดงๆ จะเป็นอเดเยมี่นะครับ เรามาลุ้น ซองรันกันเลยดีกว่าครับรันสีเขียว จำไม่ได้ครับว่ารันทับที่เท่าไหร่ ไปแล้วครับรีรอยซาเน่ กิลโม ใบที่3 จูโรเซซ่าใบสุดท้ายครับใบสุดท้ายเราลุ้นก่อนครับว่าเป็น RC ไหม ไม่ RC ถ้าไม่ RC ขอให้เป็นตัวดังๆครับ ไม่ RC ขอเป็นดังๆหัวแบบนี้ ฮาคิมี่ครับฮาคิมี่ run ที่ 27/99 นะครับ ถือว่ากล่องนี้มีใบ run 1ใบนะครับ ครับ run สีเขียว เรามาเปิดซองสุดท้ายกันเลยนะครับซองสุดท้าย จะเป็นการ์ดสีชมพูนะครับ parallel ใบที่1เป็น ผู้รักษาประตูนี้มาทุกกล่องจริงๆครับ ใบที่2 RC ครับ ช้อปปี้ครับซอปปี้ ของแลนนะครับ ใบสุดท้ายของกล่องนี้ไม่ RC ครับแขนสีแดงอย่างนี้มาเป็นเฟอร์มิโนนะครับเฟอร์มิโน เดี๋ยวเรามาสรุปกันนะครับว่าเราได้อะไรกันบ้างนะครับวันนี้ เรามาสรุปกันนะครับวันนี้เราได้อะไรมาบ้างนะครับได้ RC นะครับกล่องนี้คือ RC นะครับ ตาเล่ อังโทนี่ นะครับเบเกอร์ โอ้โหชื่อตัวเล็กจัง โปตาโนวา เมเลกิมอ ครับอเดเยมี่ โนอาแรง นะครับโดกูและปิดท้ายที่เปดี้ครับ ใบ refractor นะครับใบ refractor นะครับจะเป็นอองโทนี่ กับโซบอตไลน์นะครับ ใบ run ของเรามาใบเดียวนะครับคลิปนี้มาใบเดียว อาเคเยมี่ครับ อินเตอร์มิลานนะครับ 27/99 นะครับ ฮาคิมี่ครับฮาคิมี่ขออภัยครับฮาคิมี่ครับ ต่อไป pink refractor นะครับ pink refractor ผู้รักษาประตูของอตาลันตาครับ เฟอร์มิโน และซอปปี้ครับผม ของแลนนะครับนี่ของแลนนะครับ ซอปปี้ บนวอลนะครับจะเป็นซับไลอีกตัวหนึ่งครับแต่อันนี้เป็น Future Star นะครับ insert นะครับ และเทนอเล็กซานเดอร์อาร์โน ลิเวอร์พูลนะครับรุ่นนี้จะเป็นรุ่นโจก้าโบเนโตนะครับโจก้าโบเนโต การ์ดสวยจริงๆครับ insert และสุดท้ายของเราปลอบใจเรานะครับคริสเตียโนโกโรนัลโดนะครับโกรุ่นโกราโซ เห็นไหมครับ insert เห็นไหมครับของ Topps Chrome สวยจริงๆนะครับ อันนี้ insert ฝั่งขวานี่นะครับเป็น insert ของเมอร์ลินนะครับ สวยทั้งคู่นะครับแต่ผมชอบของ Topps Chrome มากกว่านะครับผม และคลิปหน้านะครับจะเปิดกล่องอะไรต่อไปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ